หน่อยสัมภาษณ์หน่อย ว่าเดี๋ยวยืนห่างๆเนาะ social distancing วันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวยืนห่างๆกันก็ได้นะมันกลัวกันหน่อยนึง
ต้องใส่แมสไหมอะ ค่ะ ค่ะ
อยากจะถามเพื่อนๆว่าวันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ก็บรรยากาศน่ารักมากค่ะอบอุ่นมาก
อบอุ่นมาก
ทุกคนแบบ เต็มใจที่จะแบบยินดีแสดงความยินดีกับเพื่อนมากๆ ที่เห็นเพื่อนมีความสุข
ชอบจุดไหนมากที่สุด
ถามค่ะ
คนนี้นะคะ
ครับ ไม่ปรึกษากูเลย
ต่อเลยค่ะ
จุดไหนมากที่สุดสุดที่ ตั้งแต่รับไหว้ครับผมก็ดูอบอุ่นดีครับผม
แล้วเพื่อนอีกท่านหนึ่งคะชอบจุดไหนที่สุดคะ
ชอบตอนไหนอะคะชอบตอนที่เป็นประตูเขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็ตรงนั้นก็
ประตูค่ะ
การประตู่
ใช มาสนุกดีได้เห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็เพื่อนเจ้าสาวค่ะ
แล้วอีกท่านหนึ่งคะชอบบรรยากาศตอนไหนมากที่สุด
ชอบตอนเปิดตัวเจ้าสาวค่ะ เพราะว่าทุกคนเดินเข้ามาแล้วคือเจ้าสาวก็คือจะเด่น เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะเด่น
แล้วถ้าพูดถึงสถานที่เป็นยังไงบ้าง
สถานที่อะค่ะจัดดีมากเลยนะคะแบบขอบทุกอย่าง composition มันแบบลงตัวมากใช่แล้วก็มีที่เหมือนแบบให้แขกได้นั่งมากกว่าที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ค่อยแออัดอะค่ะใช่มีบรรยากาศดีมีที่ถ่ายรูปอะไรประมาณนี้
มีบรรยากาศ ใช่
แล้วถ้าให้คะแนนเต็ม10อะค่ะ ให้เท่าไหร่คะ
10สิคะ
ต้องให้11 สิคะต้อง
10
ให้ร้อยเลยให้ร้อยเลยเออ
เกินค่ะ
ให้เลยค่ะ
ให้ร้อยเลยค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
ค่ะ
ไม่มีใต้โต๊ะนะ ไม่มีใต้โต๊ะนะโอเค
ค่ะ
พิธีกรน่ารักมากค่ะ
ต้องถามผู้ชายอ่ะต้องถาม
พี่ก็น่ารักมากครับ
หมายถึงว่าการทำงาน
หน้าตาล้วนๆเลย
เหมือนเพื่อนเจ้าบ่าวอยากคุยด้วยนะคะ
เพื่อนเจ้าบ่าวอยากคุย
อยากคุยด้วย
อ๋อได้ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆเจ้าสาวมากเลยนะคะ แบบทุกคนก็ขอชื่นชมเหมือนกันว่ามีเพื่อนที่น่ารักแบบนี้ทำให้บรรยากาศวันนี้ perfect มากเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ อันนี้รอถ่ายรูปอยู่เหรอคะรอถ่ายรูปอยู่เหรอ สัมภาษณ์หน่อยได้ไหม สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ โอเคค่ะ วันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างเอ่ย
คือคลื้นครับคือคลื้น
สนุกสนานครับ
ยังครับยังไม่เคยแต่งครับ
ก็ถ้าอยากแต่งอยากจะแต่งที่ไหน
ก็ที่นี่แหละครับก็ต้องที่นี่แหละครับ
โฆษณาเฉย
ใช่ ไม่เคยเจอที่ไหนเท่าที่นี่เลยครับ
เข้าเลยนะ
ชอบบรรยากาศตรงไหนมากที่สุด
ชอบทุกอย่างที่เป็นที่นี่เลยครับ ครับผม
ถ้าคะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่
11ครับ
11 อีกคนหนึ่งแล้วนะคะ เพื่อนหล่าแบบชอบจุดไหน
11ครับ11 11 11
เดี๋ยวถามก่อนว่าบรรยากาศแบบชอบตรงไหนมากที่สุด
ชอบทุกที่เลยครับ
ทุกที่เลยนะคะ
ครับ
คะแนนให้แล้วเนาะ
11 11ครับ11
แล้วคนนี้ล่ะ
ผมให้10ครึ่งแล้วกัน
ทำไม
ก็เดี๋ยวเท่าเพื่อนไง
อ๋อโอเค ชอบตรงไหนมากที่สุดคะ
ก็ชอบบรรยากาศชอบที่มีเป็นโซนๆครับแบ่งโซนๆได้ดีแล้วก็
มีโซนไหนบ้างครับ
มีกิจกรรมมีโซนนอกโซนในโซน VIP โซนหลายๆโซน
อันนี้คือพูดถึงอะไรคะ
พูดถึงละเนื้อแต่งไม่ใช่อย่างอื่นเลย มีหลายๆโซนครับหลากหลายโซนแล้วก็กิจกรรมแล้วก็พิธีการเป๊ะดีครับ แล้วก็
มึงกับกูกับไอ้โบ๊ทบอกว่า
งานจัดได้เรียบร้อยดีครับ
ถ้าสมมุติว่าคุณก๊อฟจะแต่งงานคุณก๊อฟจะจัดที่ไหน
ไม่ได้จัดที่นี่
ต้องจัดที่นี่นะครับ <laughs> ถ้าไม่จัดถ้าอยู่ที่นี่อยู่แล้วครับ
ไม่แต่ถ้ามึงตอบว่าไม่จัดที่นี่นี่คือแบบฮาเลยนะ
ก็กูไม่ได้ออกอ่ะกูไม่ได้ออก
ไม่ตัดออก <laughs> ตัดออก
ไม่ให้ตัดออกอากาศแล้ว
อ่ะแล้วเจอคนที่ใช่หรือยังเอ่ย
ใช้คำว่ายังดีกว่าครับ ยังไม่รู้ดีกว่า
ยังไม่รู้
ครับผม
มั่นใจโอเคค่ะก็ขอให้เจอคนที่ใช่นะคะ
ครับผม
สาธุยกมือท่วมหัวนี่
โอเคค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
เจอแล้วครับ เจอหลายคนด้วย
อ๋อโอเค
ติดอยู่อย่างเดียวฮะ
ติดอยู่อย่างเดียว
ติดอยู่ตรงที่เรามีแฟนแล้วติดอยู่แค่นั้นเลย
โอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
เฮ้ยไอ้ส่งไปไหนทำไม
สวัสดีค่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาว
ครับ
ยินดีด้วยนะคะอันดับแรกเลย แล้วก็อยากจะสัมภาษณ์เจ้าบ่าวเจ้าสาวมากๆเลยว่าวันนี้บรรยากาศเป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไงสรุปให้ฟังนิดนึง
ก็ ตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจด้วย แล้วก็มีความสุขด้วย อยากขอบคุณแขกทุกคนเลย เพื่อนทุกคนด้วย ก็ ขอบคุณสถานที่ด้วยครับ สวยมากจัดได้แบบว่าถูกใจเลยครับ คือบีฟแบบไหนก็คือได้แบบนั้นเป๊ะเลยครับผม สวยมากครับ
เจ้าสาวล่ะเจ้าสาวชอบจุดไหนมากที่สุด
ชอบหมดเลย เรารู้สึกว่ามันอบอุ่น เป็นกันเองดีเราโอเค ชอบมากค่ะ
ชอบมาก
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าจะบอกคนที่กำลังจะจองหรือว่ากำลังหาสถานที่จัดงานแต่งงานอยู่อยากจะแนะนำยังไงให้กับสถานที่
มาเลยค่ะ
มาเลยครับ
ที่นี่ตามที่คุณต้องการทุกอย่าง
แล้วก็ ใช่ใช่แล้วก็ พูดคุยได้ครับ ถามสงสัยอะไรถามได้หมดเลย ทุกอย่าง ดี
ดีคะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
ให้100เต็ม10
เต็ม10ให้100เย้
ใช่ใช่
โอเค ขอบคุณมากๆยินดีด้วยนะคะ
ครับ
ชอบตรงไหนมากที่สุด
ชอบจุดไหนมากที่สุด
ชอบเจ้าบ่าว
อ๋อ โอเคได้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็เพื่อนๆนะคะมาพอสมควรแล้วนะคะ ก็ท่านไหนที่กำลังมองหาสถานที่จัดงานแต่งงานอยู่ค่ะ ก็ให้ดินแดนแห่งความรักเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณ แล้วก็ตัดสินใจเลือกดินแดนแห่งความรักไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย